ด้วยหัวใจ พลเมืองคนกล้า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านได้ทรงมีเมตตาโดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านไปทุกที่อะไรที่มีปัญหาเดือดร้อนท่านลงไปทำไปคลี่คลายให้หมดแล้วผมนะฮะ ผมอยู่ในพื้นที่นี้พื้นที่ที่ผมรับผิดชอบอยู่แล้วผมจะไม่ทำเลยเหรอถ้าไม่ทำเสียโอกาสครับเขาให้ทำแล้วไม่ทำเสียโอกาส วันที่ 18 เมษายนในปี 50 นะครับ ในช่วงนั้นก็ตื่นเช้ามาถูกปลุกด้วยเสียงระเบิดครับ ประมาณตีห้า ตีห้าครึ่ง เสียงระเบิดเสียงดังสนั่นเลยจนกระทั่งมาจุดที่ระเบิด เสาไฟฟ้า2เฟสที่ตำบลไพวันอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส ขณะที่ ลงไปเพื่อที่จะทำการตรวจพื้นที่เกิดเหตุก็ไปพลาด เหยียบกับระเบิดของคนร้ายที่ฝังไว้ในดิน นะครับด้วยเท้าซ้าย แรงระเบิดในขณะนั้นก็ ดันตัวตีลังกาหงายท้องลงมานะครับในช่วงสิ้นเสียงระเบิดก็รู้สึกแน่นอึดอัดนะ รู้สึกตัวทันทีว่าเหยียบกับระเบิดแล้ว เหมือนวิญญาณเนี่ยถูกฉีกออกจากร่าง เหมือนทั้งเลือดทั้งลมเนี่ยจะทะลักออกทั้งหูจมูกปาก นะครับเกิดอาการจุกเสียดแล้วก็ฟุบลงไปลูกน้องก็ บอกว่ายังไม่ตายยังไม่ตายก็วิ่งลงมาจับนอนหงายนะครับพอช่วงที่นอนหงายนั้นก็ตาเนี่ยมองเห็นได้ข้างเดียวเพราะตาซ้ายนี่ถูกสะเก็ดระเบิดนะครับ แล้วก็ตาขวาเหลือบไปเห็นมือข้างซ้ายนี่น่าจะขาด ห้อยลุงลิงแล้วก็ได้แต่กอดมือเอาไว้นะแล้วก็ลูกน้องก็ยกขึ้นไปที่รถ ลูกน้องมองขาทางด้านซ้ายแล้วก็น้ำตาไหลผมก็รู้แล้วโอ้สงสัยเท้าขาดไปแล้ว จนกระทั่งไปถึงโรงพยาบาล นราธิวาส แต่ว่าทางโรงพยาบาลนราธิวาสก็บอกว่าคงจะ รักษาที่นี่ไม่ได้นะเพราะมันบาดแผลมันฉกรรจ์มาก ก็เลยจะมีการประสานได้ฮอของทหารบกนะเป็นฮอกู้ชีพส่งต่อที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ ก่อนที่ผมจะมาถึงเนี่ย ได้มีพี่น้องประชาชน200 เกือบ 300 คนมารอบริจาคโลหิตเพื่อจะให้ผมได้ฟังนี่แล้วนอนน้ำตาไหลครับน้ำตาไหลเราเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแน่นอนครับภาพพจน์ของตำรวจต้นทุนต่อสังคมเราไม่มีอยู่แล้วครับแล้วสิ่งที่เราก็ทำไปยังมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบครับแต่สิ่งที่ผมได้ทำลงไปแล้วก็ทุ่มเทในการรับราชการมาในทุกพื้นที่ที่ผมอยู่เนี่ยแสดงให้เห็นว่าประชาชนยังชื่นชมชื่นชอบครับ แม้กระทั่งผม กำลังจะเสียชีวิตขาดเลือด เขามาบริจาคเลือดของเขาเพื่อจะให้ผมมีชีวิตอยู่ต่อเพราะฉะนั้นผมยืนยันได้เลยว่าในขณะนี้เลือดผมเนี่ยเป็นเลือดของพี่น้องประชาชนนะ ตัวที่ผมปลาบปลื้มมากที่สุดก็คือเมื่อที่ผมถึงโรงพยาบาลเนี่ยท่านผอ.สุเมธ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลในขณะนั้นบอกว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครับทรงรับทราบในการบาดเจ็บผมแล้วก็รับผมเป็นคนไข้ในพระบรม ราชูปถัมภ์ ผมรู้สึกตกใจมากครับ แต่ว่าความปิติที่เกิดขึ้นในขณะนั้นทำให้ผม มีพลังขึ้นมาอย่างมหาศาลแล้วก็ทางแพทย์บอกว่าสมเด็จเองเนี่ยทรงรับสั่งเพราะว่าขอให้ รักษาเขาให้ดีที่สุดนะช่วยชีวิตเขาให้ได้ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่ง ที่ผมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนี้อย่างตลอดแล้วก็ไม่มีลืมเลือนนะ ผมสละเลือดเนื้อเพื่อปกป้องแผ่นดิน แล้วเพื่อปกป้องพี่น้องประชาชนนี่เป็นหน้าที่ของผมที่ผม อาสาสมัครมาเองครับ เพราะฉะนั้นผมไม่เสียใจ แล้วเมื่อมีโอกาสผมก็จะไปเยี่ยมให้กำลังใจคนอื่นเขาครับว่าอย่าได้ท้อถอยนะ ผมเอง โดนมาอย่างมากมายครับ ความหวังก็คือผม อยากจะไปเดินเล่นที่เขาบูโดโดยที่ไม่ต้องมีอาวุธปืนเหมือนสมัยก่อน ผมฝันที่จะเข้าไปที่น้ำตกซีโปนะครับเป็นแหล่งที่ มีลองกองที่หวาน ชาวบ้านยิ้มแย้มแจ่มใสผมอยากจะเดินเข้าไปนั่งเล่นนั่งพูดคุยกับชาวบ้าน ที่นั้นได้โดยที่ไม่ต้องมีกองกำลังติดอาวุธไม่มีความหวาดระแวง เหมือนแต่เดิมที่ผมเป็นสป.เมืองนราธิวาสผมยังอยากจะเห็นชีวิตวันนั้นอยู่แล้วผมก็รอคอยอยู่ครับ
ศรัทธาความดีใครเย้ยไม่เคยหวั่นไม่หวังได้รับคำชื่นชม เลือดเนื้อวิญญาณปลูกฝังและเพาะบ่มด้วยหัวใจพลเมืองคนกล้า ด้วย
ผมอยู่ในพื้นที่นี้พื้นที่ที่ผมรับผิดชอบอยู่แล้วผมจะไม่ทำเลยเหรอถ้าไม่ทำเสียโอกาสครับเขาให้ทำแล้วไม่ทำเสียโอกาส
หัวใจ